ซุปเปอร์โบ
เอาไงดีละทีนี้เหงาไปหมดจะทำไงดีละทีนี้ เอาไงดีละทีนี้คิดถึงเธอเหลือเกิน
กลับมานาน่าดู Special นะคะวันนี้น้องโบสุนิตาลีติกุลยังนั่งอยู่เราที่นี่นะคะมาให้สัมภาษณ์มาพูดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของซุปเปอร์โบค่ะ
ครับเมื่อกี้เราเกริ่นคำถามไว้ตอนต้นรายการนะครับว่าที่น้องโบเนี่ยบอกว่ารักซะแล้วเนี่ยอยากรู้จังรักใครหรือ
รักใครหรือ รักตัวเองค่ะ
อ๋อนะฮะ
ตรงตามจิตวิทยาเนี่ยเบื้องต้นคือคนเราต้องรักตัวเองก่อน
แน่นอนค่ะ
แล้วถึงจะไปเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่นได้เมื่อรักตัวเองแล้วคนต่อไปที่รักรักใครดีจ๊ะ
ใช่ค่ะ รักคุณแม่สิคะ
นี่
อันแน่คราวนี้ก็เจาะไปที่บุพการีนะคะหลังจากบุพการีรักใครต่อคะ
ตายที่ต้องไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ
นั่นแหละรักพี่รักน้องค่ะ
คนเราตัดพี่ตัดน้องเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ได้
รักใครต่อไป
ก็ประมาณถึงเที่ยงคืนนะก็ยังไม่บอกนะครับ
ไม่บอกนะ
ไปก็ไปเรื่อยอะ
ก็เป็นว่าถ้าใครรักโบนะครับก็รักซะแล้วเข้าไปเลยเพราะว่าเธอเป็นคนที่น่ารักจริงครับ โอ้โห
โอ้
มาได้ไงเนี่ย
ชมกัน
คิดได้ไงเนี่ย
โอ้โหมาได้ไงเนี่ย
เห็นเลยแต่ว่าที่อยากจะคุยต่อไปอยากจะถามนะครับนอกจากเพราะว่าหนูโบเนี่ยเป็นซูเปอร์โบ
ออก มาเป็นซูเปอร์โบแล้วเนี่ย
โบ
ชีวิตประจำวันของซูเปอร์โบของน้องโบเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น อยู่กับครอบครัวที่บ้านคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องการทำงานก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกัน ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่
ซูเปอร์โบก็ยังทำตัวเป็นปกติแต่มีอีกหนึ่งหลายหรือหลายซูเปอร์พี่
ค่ะ
เยอะเลยนะครับเนื่องจากที่เธอเป็นซูเปอร์เราก็เลยอยากจะไป
เติมซุปเปอร์
หา คำถามมาไม่ได้มาเติมน้ำมันซูเปอร์นะหาคำถามมาถามน้องโบโดยจากซูเปอร์ทั้งหลายจะมีซูเปอร์อะไรบ้างนะครับเราไปชมคำถามได้เลยเชิญชมครับ
ซุปเปอร์แก๊ง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โบ คูณ3ซุปเปอร์แก๊งนะคะ ก็จะมีกัน4คน เราก็จะช่วยกันร้องเพลงไปร้องเพลงมาแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ แต่ว่าซูเปอร์โบเนี่ยมีอยู่คนเดียว อยากรู้ว่าเวลาเหนื่อยๆใครจะช่วยพี่โบร้องเพลงนะคะ หรือว่าพี่โบมีวิธียังไงที่ร้องเพลงไม่ให้เหนื่อยบ้างคะ
ร้องยังไงคนเดียวให้ไม่เหนื่อย ใช่ไหมคะพี่อ้อมทำไงอะ
ลองหยุดหยุดทำไมร้องไม่ได้ก็คนฟังฮะ
เหมือนกันเลยส่งไมค์
เป็นดนตรี
พูดเล่น
<laughs> ส่งไมค์
ไป
ก็ให้แฟนเพลงที่มาดูคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยกันร้อง
อ๋อ
ส่งไมค์ช่วยหน่อยเหนื่อย
ดีนะออกอัลบั้มแบบร้องกันหมดเลยนักร้องไม่ต้องเลยยื่นมาอย่างเดียว
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นส่งบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ
ฮะ
ร่วมสนุกกันด้วย
เคยไหมครับเคยทำงานแล้วแบบว่าโหร้องอยู่แล้ว พับไปเลยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
มีแต่เสร็จคอนเสิร์ตแล้วพับอะค่ะ
โอ้ย
พับอะไรพับดาวกระดาษ
ไม่บางที
นั่นมันปนัดดา
<laughs> ปนัดดาดาวกระดาษค่ะ
นะฮะมีบ้างเหมือนกัน
มีบ้างเหมือนกันค่ะบางครั้ง
แล้วดูแลตัวเองยังไงครับ
ก็ รักษาสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะแล้วก็ดูช่วงจังหวะในการรับงานให้มีวันหยุดบ้างไม่ใช่ว่าทำซะจนเต็มเหยียด
อย่าหักโหม
ก็ไม่ไหวค่ะ
นะครับ
ประมาณหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซุปเปอร์ต่อไปนะครับเนื่องจากชุดนี้นะฮะน้องโบของเราก็แหม slim เหลือเกินนะฮะพร้อมเพรียวเราก็เลยมีคำถามจากซุปเปอร์โมเดลมาถามน้องโบนะครับ
ซุปเปอร์โมเดล
ไม่
สวัสดีค่ะพี่โบ รู้สึกว่าชุดที่แล้วเนี่ยพี่โบจะเจ้าเนื้อกว่าชุดนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็อยากจะถามว่ามีวิธีลดหุ่นยังไงเอ่ยถึงได้รูปร่างดีขึ้นขนาดนี้นะคะ ก็ ในฐานะที่เบนก็เป็นนางแบบด้วยนะคะเบนก็มีนางแบบในดวงใจอย่างเช่นพี่แอนนาพี่เอลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอยากรู้ว่าพี่โบเนี่ยมีนางแบบในดวงใจหรือเปล่า และชอบใครเอ่ยเพราะอะไรคะ
ขอบคุณน้องเบนนะครับขอบคุณน้องเบน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
สองคำถาม
ก็ สองคำถามลดยังไง
ลดจากความเจ้าเนื้อยังไง
ก็ทานแกงจืดอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะประมาณ 5-6 เดือนนะคะเดี๋ยวก็ได้
ทานแกงจืดอยู่ 5-6 เดือนชีวิตก็จะจืดไปเลยหรือเปล่า
ฮะ
ค่ะเฮ้ยไม่ใช่
ลองทานดูช่วยได้นะแกงจืดนะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเท่านี้นะฮะใส่กระเทียมเจียวลง
ใช่
นี่มันจะช่วยอะไร
ไปเยอะ
แต่ไปทำอะไรคะ
ล่ะเธอใส่กระเทียมเจียว
ๆช่วยให้ตัวเท่าเดิม
ไม่ได้ช่วยไม่ได้เลย
<laughs> ทานน้ำมันต้องลดน้อยนิดนึงนะครับแล้วใครอ่ะใครที่เป็นนางแบบใน
ค่ะก็ตัดศูนย์เป็นหนังออก
นางแบบในดวงใจ
ดวงใจ
ชอบคนเดียวกันเลยอันพี่อนนา
เปลี่ยน
นาตาชาเปลี่ยนวิถีค่ะ
วิธี
อ๋อ
สวยมากแล้วมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงจริงๆครบทุกอย่างสวยน่ารักเซ็กซี่ไม่ใช่ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
อ้าว นี่
ครบในความรู้สึกของโบค่ะ
เรียบร้อยน่ารักปักพลิ้ม
ใช่เสียงหวาน
เสียงเล็กๆมาเรื่องราวของอีกหนึ่งซูเปอร์ค่ะวันนี้มีซูเปอร์เยอะฮะไปชมเลย
ซูเปอร์แมน
ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนและโลก อยากรู้ว่าถ้าโลกกำลังถูกคุกคามจากกอดซิลล่าหรือจากดาวหางที่กำลังพุ่งชนโลกซูเปอร์โบจะมีวิธีอย่างไรช่วยโลกจากการคุกคามครั้งนั้นครับ
จริงๆ
ถ้าเจออย่างนี้น้องโบจะทำไงคะซุปเปอร์โบของเราจะช่วยโลกยังไงอิสระ
ทำยังไงก็ ไปญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ
ไปทำอะไร
ไปญี่ปุ่นไปตามอุลตร้าแมน
อ๋อ
โอ้ย
เอามาช่วย
แจ๋วจริงแจ๋วจริง
เอามาช่วย ค่ะ
มาดูซุปเปอร์ต่อไปนะครับซุปเปอร์ของเรานะครับมาจากซุปเปอร์
ซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับน้องโบ เด็กๆสมัยนี้เขามีความสามารถกันมากกล้าเก่งแล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับอยากจะถามโบว่าสมัยก่อนก่อนที่จะเป็นซุปเปอร์โบตอนที่เป็นซุปเปอร์จิ๋วนั้นมีวีรกรรมอะไรเด็ดๆบ้างหรือเปล่าช่วยเล่าให้น้องๆซุปเปอร์จิ๋วฟังหน่อยครับ
นะฮะขอบคุณคุณซุปจากซุปเปอร์จิ๋ว
ก็วีรกรรมตอนเด็กก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งเท่าที่จำได้นะคะจะเป็นอนุบาล1อนุบาล2โบไม่ทราบคุณครูให้ไปตามเพื่อนซึ่งไปเข้าห้องน้ำนานมากเป็นผู้หญิงเหมือนกันตัวเล็กกว่าโบมาก แล้วก็ให้โบไปตามมาด้วยความที่เป็นเด็กซื่อนะก็ไปตามเขาเลยกำลังนั่งเบาอยู่ในห้องน้ำ
ไม่อยากจะคิดเอาจริงเหรอ
จริงแล้วเขาไม่ล็อกประตูตัวเขาเตี้ยไงใช่เขาไม่ล็อกประตู
เขาไม่ล็อกประตูด้วย
เด็กเขาไม่คิดว่ามีพิษมีภัย
อนุบาลเองพี่
หนูก็เปิดประตูเข้าไปหาเพื่อนตาม
ด้วยความที่ตัวใหญ่กว่าไงคะตัวสูง
อ๋อเปิดเข้าไปเลย
ใหญ่ใช่ตอนนั้นก็เปิดเข้าไปเลยแล้วก็ เขายังไม่เรียบร้อยดีหนูก็ไปลากเขามาทั้งอย่างนั้นน่ะ
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
ไปดึงเปียเขาออกมาเลย
ตัวใหญ่กว่าถือว่าตัวใหญ่กว่าอย่างนี้นี่เองนะ
อย่างนี้อาจจะไม่เรียกวีรกรรมเรียกความซื่อนะ
วีรกรรม นะฮะ
ความซื่อเลยทำให้เป็นวีรกรรมใช่
ดีนะยังเบาอยู่ถ้าหนักนะจะเป็นยังไงล่ะ
หนัก
นึกว่าไม่ออก
ไม่อยากคิดไม่อยากคิดผ่าน
ซุปเปอร์ต่อไปนะครับซุปเปอร์อะไรดี
น้ำมันซุปเปอร์ไร้สารตะกั่ว
ช่วงนี้มีการรณรงค์เรื่องการประหยัดโดยเฉพาะเรื่องการใช้น้ำมันไร้สารค่าออกเทนต่ำอยากทราบว่าน้องโบมีวิธีการช่วยตนเองประหยัดและประเทศชาติประหยัดอย่างไรบ้างคะ
ท่องมาถามได้เก่งมาก
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอาจจะเรื่องนี้ดีนะ
ใช่มีสาระมีสาระ
เรื่องข้าวเทนมีสาระเอาว่าไง
ก็ถ้าเกี่ยวกับน้ำมันนี่ก็ ใช้ประจำเพราะว่าค่อนข้างเขาเรียกอะไรอะมีงานเยอะช่วงนี้ก็
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ไปตามเรื่องของเขาแต่ว่าถ้าช่วยชาตินี่จะเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่บ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เอายกง่ายๆเรื่องปิดแอร์เปิดแอร์แล้วกันบ้านโบอย่างเวลาจะนอนนี่โบจะนอนประมาณเที่ยงคืนเปิดแอร์ก็คือเปิดเที่ยงคืนไม่ใช่ว่าเปิดตั้งแต่2
ครับ
ทุ่ม แล้วก็คือตื่นมาคือปิดก่อนเลยเพราะว่า
ปิดตั้งแต่ตี 4แล้วตื่น8 โมง
คุณแม่ปิดตี 5เพราะคุณแม่จะตื่นเร็วปิดตี 5ก่อนเลยแล้วเปิดพัดลม
เพราะความเย็นยังอยู่
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้นิดนึงแล้วก็ค่อยปิดพัดลมทีหลัง
ซุปเปอร์สุดท้ายแล้วครับ
ซุปเปอร์สตาร์ตลก
สวัสดีครับ น้องซุปเปอร์โบ ผมเต่าเชิญยิ้มเอ้ยต้องเรียกซุปเปอร์เต่า <laughs> ได้ข่าวว่าน้องโบเนี่ยเป็นคนเส้นลึกหายากนะคนเส้นลึกเนี่ยเขามีแต่คนเส้นตื้นเป็นคนที่ขำง่ายแต่วันนี้อาจจะ ขำหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะจะถามอะไรน้องโบนิดนึง น้องโบนี่ร้องเพลงมากๆดิเคยได้ยินข่าวของอันนี้ไหมลีโอพุทธรู้ป่ะลีโอพุทธเข้าโรงพยาบาลแล้วอะ ต้องงงแน่เข้าโรงพยาบาลเรื่องอะไรแกเป็นโรคติดอ่างเคยฟังวันนี้เขาร้องเพลงไหมอะไรติดอ่างจริงนะ ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงนะมุกที่สองนะ อันนี้นี่ก็ แกเป็นโรคท้องอืดเหมือนกัน อมรินทร์ เป็นโรคท้องอืดนะเคยฟังเพลงนี้ไหม คือว่าคือ เนี่ย โอ้ยฮานาก้าดีกว่ามั้งเนี่ย แล้วตองหนึ่งนี่ ก็เป็นโรคเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นโรคแกเสียงแห้งเคยดูอย่างเพลงนี้เนี่ยว่าไม่พูดไม่พูดกับคนแบกหน้าเสียงแกแห้งมุกนี้อาจจะแป๊กหน่อยนึง
คุณโบนี่ได้ชื่อว่าเป็นเสือยิ้มยากเหมือนกันนะคะประเภทพูดน้อยต่อยหนักสามมุกเนี่ย
ใช่ใช่
ยิ้มไม่ยากแต่หัวเราะยากค่ะ
ยิ้มไม่ยากหัวเราะเพราะว่าเมื่อกี้ที่ดูก็ยิ้มยิ้มใช่ไหม
หัวเราะยาก
ยิ้มยิ้มค่ะ
แต่ยังไม่ถึงกับหัวเราะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก๊กไว้ทำไมพี่เต่าเขาซุปเปอร์เต่าแล้ว
ไม่ได้เก๊ก
น่ากลัวนะฮะ
เดี๋ยวซุปเปอร์เต่าเราผิดหวังและนี่ก็คือคำถามจากซุปเปอร์ต่างๆนะคะมาถามซุปเปอร์โบแต่ไม่มีใครถามเรื่องเพลงเลยนะคะว่าอัลบั้มใหม่ของน้องโบเพลงใหม่เนี่ยมีเพลงว่าเพราะอะไรไม่เห็นถูกพูดถึงบ้างเลย
มีอะไรเป็นพิเศษมาฝากบ้าง
อ๋อ
ไม่มีใครถามอะไรกันเลย
ใช่ซุปเปอร์อ้อมกับซุปเปอร์ชิคเก้นขอถามแล้วกันกระตาก
ก็มีอะไร
หัวเราะเลยเนี่ย
ในเรื่องของความใหม่ในเพลงของโบใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของแนวดนตรีนะคะจะเป็นอะคูสติกป๊อปร็อกซึ่งอัลบั้มที่แล้วจะเป็นแค่อะคูสติกเฉยๆนะคะค่ะ
จ้ะ ครับ ครับเมื่อกี้ร้องเพลงรักซะแล้วนะครับให้ได้ฟังไป
ค่ะ
ขอฟังอีกวันนี้เลือกเพลงอะไรดีครับ
ได้เลยค่ะมีเยอะ11เพลงเลือกได้เลย
วันนี้เราจะได้ยินเพลงไหนในอัลบั้มบ้างนะคะเดี๋ยวก็รู้กันแต่ตอนนี้ให้น้องโบไปเตรียมตัวตรงนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
ครับเชิญครับผม
ฉันเคยอยู่ใกล้เธอ ยิ่งกว่าใครในโลกเลย และเราต่างไม่เคย ที่จะมีความลับกัน แต่วันนี้ฉันกลายเป็นคนสุดท้ายที่ได้รู้ ว่าเธอจะจากไป ไม่เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย เจ็บปวดเหลือเกินไม่เคยต้องช้ำใจ อย่างนี้เลย เธอจะแค่บ้างไหมว่าใครคนหนึ่งเสียใจ เพราะที่เธอทำร้ายคือคนที่รักเธอ ฉันเคยบอกรักเธอ มีแต่เธอในหัวใจ และไม่เคยจะรักใคร มีแต่เธอคนเดียว แต่ วันนี้ฉันเป็นคนแรกที่เธอ อยากให้ช้ำใจ และอยากจะจากไป ไม่เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย เจ็บปวดเหลือเกินไม่เคยต้องช้ำใจ อย่างนี้เลย เธอจะแค่บ้างไหมว่าใครคนหนึ่งเสียใจ เพราะที่เธอทำร้ายคือคนที่รักเธอ แต่ วันนี้ฉันเป็นคนแรกที่เธอ อยากให้ช้ำใจ และอยากจะจากไป ไม่เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย เจ็บปวดเหลือเกินไม่เคยต้องช้ำใจ อย่างนี้เลย เธอจะแค่บ้างไหมว่าใครคนหนึ่งเสี ยใจ จะสนใจบ้างไหม ว่าฉันจะเป็นอย่างไร เพราะที่เธอทำร้ายคือคนที่รักเธอ คือคนที่รักเธอ เพราะที่เธอทำร้ายคือคนที่รักเธอ
ขอบคุณครับ